สวัสดีครับเพื่อนๆเฮ้ยเรือมีเรือด้วยด้วย ครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวนะครับสะพานยาว แม่หวาดครับอำเภอธารโตนะครับ พาหลานๆเหลนๆเที่ยวครับผม ครับ เรามาชมบรรยากาศด้วยกันครับ ไม่ติดมั้งที่ นี่ครับบรรยากาศรอบๆนะฮะ อำเภอแม่หวาดครับเพื่อนๆ ครับเรามาชมวิวกันครับ ครับเดี๋ยวผมพาข้ามถนนไปชมฝั่งนู้นนะครับผม เรามาชมวิวด้วยกันครับเพื่อนๆ ครับช่วงนี้น้ำก็ ปานกลางครับผมไม่ลดมากนะครับ ครับวิวก็อย่างงามเลยครับเพื่อนๆ ก็แวะมาเที่ยวได้นะครับผมสถานที่ท่องเที่ยวนะครับทางภาคใต้ยะลาครับผม ทางอำเภอแม่หวาด นะครับ ก็ไม่ไกลจากบ้านผมเท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณ20 กิโลได้ครับผม ตรงนี้เขาเรียกว่าวิวสะพานยาวนะครับผม เส้นทางจะไปเบตงนะครับ ครับวิวรอบๆครับผม เที่ยงก็มีคนมาเที่ยวอยู่ พอประมาณครับ ช่วงบ่ายๆคนก็จะมาเที่ยวเยอะหน่อยครับผม ครับผม สวัสดีเพื่อนๆหน่อยเร็ว
สวัสดีค่ะ
หนูชื่ออะไรนะ
ชีสมีน
หนูชื่อยัสมีนะครับนี่ก็หลานผมด้วยนะครับผม